กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้มาพบมาเพาะกับซ่องแม่ขิงคำบ้านนา เมื่อนี้กินข้าวพี่น้องลุงพลสิกลับบ้านเลยเนาะพี่น้อง หาข้าวสู่ลุงพลกิน บ่ได้กลับอันประเทศไทยเด้อพี่น้องลุงพลสิไปเที่ยวหลวงพระบางค่ะ แล้วก็วังเวียงจ้า กินสามคนเดี๋ยวคิงคำมาคิงคำกำลังไปซื้อของ
ฮะ ไป
คิงคำ สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกินข้าว
ลุงพลจะกลับแล้ว
ไปเที่ยว
เที่ยวต่อ
เที่ยวต่อวังเวียง
เจอกันอยู่วังเวียงหลวงพระบางนะพี่น้อง อ่านตามลุงพลไปเด้อ FC อยู่วังเวียงหลวงพระบาง อ่อมหมูสุดลุงพลกิน อ่อมจ้า
ที่ว่าเป็นอ้อมไก่แล้วไป
สถานีต่อไปวังเวียง
ข้าวแล้วลงข้าวแล้ว ลงเกี่ยว
หมอเอิ้น หมอสูเป
อ๋อ
ไม่ใช่
เราไปอ้อมไก่
อ๋อ
อ้อมไก่ไม่กิน
แล้วบ่
จักแล้ว
ยังไม่ได้เอาจัก
บอกมันนะบ่สิกลับแล้วเด้อ ยังให้กินก็ไม่เด้อสิกลับแล้ว
อืม
คุยแล้ว
อ่า อ้อมไกลบ้าน
อ้อมไก่บ้าน
อืม
แล้วบ่บุ
ไม่คนแรกไม่ต้องเอามาให้
แม่เพิ่นบ่กินติ
บ่ มันก็ยังอยู่
อืม มันเป็นเฮ็ดอยู่
ไปผักรวนสวรรค์ก่อนบ่ลุง
ครับ
ลองไปวังเวียง
ลองยังไปเที่ยวสวรรค์
เที่ยวสวรรค์ก่อนบ่
มาเลาะสวรรค์ก่อน
นางวางสิ
ไปหลอกแคมของ
นางว่าอยู่ผ้าเลาะก่อน รถยางแตก เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นั่นมาดิ มันบ่เปิดโทรศัพท์ มันชาร์จที่ไหนวะ
อืมมัน ตามแปดอยู่ ไปเลาะเมืองสวรรค์มันเป็นยังไง
5,800 ถ้าไปเปลี่ยนน่ะก็ได้แต่สี่ได้แต่5,400
มียังไงเมืองสวรรค์
วัดงามนะ วัดดังในสวรรค์นะ วัดนารีครับ วัดธรรมเจีย
นี่ ใช่มีตั้งหลายวัด
งาม
ความเชื่อ
ร้านกาแฟส่งยุโรปนี่มีหลายอย่าง
ได้สอบเดียว
40 บาทบ่แพงแก้วหนึ่ง
ได้140เอาขึ้นสมไปสู่20 บาทเหลือ20 บาทเหลือได้20 บาท
มาที่เที่ยวต้องให้ ทั่วเมืองนะ
งานไปล้างมือลูก
เพราะว่าย่างเที่ยวก็ได้ในสวรรณเขต
ย่างเอา ฮะ
ย่างเที่ยวก็ได้สวรรณเขตมันอยู่ใกล้กันเพราะว่า
ย่างเลาะแต่มันนะแต่เมือง
ว่าผมจะออมไก่เอามาชิมเลยเด้อจ้าว่า อืม
แล้วเพิ่นคือจะมาหาที่
แล้วก็เขาว่าแซ่บ
พอยัง
แม่กินมาสั่น
<laughs>
เนี่ยมันหนังมันเลยล่ะ
ไว้ให้น้องก่อน
มันก็
ไปดีไปลูกนะ
ไปที่ปาดู
มือแหกก่อนมือมาแหก
ลุงพลจะกลับแล้ว ลุงพลจะไปเที่ยวสวรรค์แล้ว นั่นคือเราเป็น
ทำไมเอากระตุก
ว่าว่ากลับมาฟังหมอลำอยู่แต่
ฮะ
ยี่สาม
เออมาเด้อนะคันยังบอกครับ
มากลับมาฟังหมอลำมูอยู่
อ๋อ
นี่อยู่ในบ้านเลย ในโรงเรียนมอง
โอ้ เอาสาก
หน้าไว้นะ
มันเลยว่าโอ้ยเอาสากไปปูนอนเป่ากันล่ะ โอ้ยบ่ได้เป่าดอก เขาเต้นอาหารกันเลย
หายังบอกกลับมาเด้อ
ป้าฟานบอก
หมอลำซิ่งว่าไปอย่างเนาะอันนี้หมอลำ
อืม หมอลำมูกับ
น้ำซิ่งให้น้ำซิ่งเอา
อ๋อ
ให้น้ำซิ่งห้องเที่ยงคืน
แม่ มันที่เจ้าสามมานี่
อยู่โรงเรียน งานบ้านยายเขียวพี่น้อง ยายเขียวจ้างวงใหญ่
กินค่ำไม่ไปโรงเรียนครับฝนตก
วันนี้ฝนตกเลยไม่ได้ไปโรงเรียน
เอาไปตอนไหนไปเจอหาอะไร เดี๋ยวพละ
มันลื่น
เอาพึ่ง ถ้าเราพึ่งบ่ได้ไป
ฝนตกหยุดแล้วว่าไปถึงรอบบ่าย
ฮะ โอ้ตอนแรกเราบอก
โรงเรียน
ไปอยู่บ่
พูดว่าฉันอย่างตัว
อืม
ยันคู่บ่มากซ้ำ
จะฆ่าเขา
แม่นบ่
มามา
บ่เห็นเด็กน้อย
เรา
แล้วทาง
ไปโรงเรียน
บอกมันกิน
เพื่อน
เลยบ่
กับคู่ที่
อืม
ก็ครับ
เราไปแก้เอาอยู่บนใหม่มา
ถนนมันลื่น
เราว่าจะให้เขาได้
ไปใกล้
ตั้งอปสเขตเขาบอก ผมบอกมันหนองยังคู่ที่ในบ้าน ที่แกเอาอยู่กรรมการ
พักก่อน แซ่บบอกคิงคำ ห้องปลาลุงกินนะไหม
ว่า
ไปเรื่อง
ปลาผลงานคิงคำ
ทำยา
เบิดกระดูกกอง
เบิดไปหมอหนึ่งอ่อม ว้าอีหลามาให้แกกินไหนล่ะ อีหลาให้แกกินไหนวะ โบเล็กไปไกลตัวใหม่ ฮะเอาเบิดได้อยุ เอาเบิดได้อยุลูก ฮะ เอาเลยโอ้ วิววิวสบายดีปลาลุงก่อนอีหลาสบายดีปลาลุงดู อีหลานะนี่ล่ะ สบายดีปลาลุง สบายดีนะแม่ล่ะ
โอ้ย
อันสั้น โมเมนอันสั้นลืมยังเกาะ
เอาเลย
หอม หาอยู่ว่าลุงเร็ว
มันซื้อไว้ก่อน
หอม
หอม
สวัสดีลุงและ แซ่บแห้ง ยาสุดท้ายหมูแล้วเนาะ
หอม
หอม
คือหอม
สุนเหม็น เหม็น เหม็น น้องเหม็นค่ะ
บ่กันหายแล้วก็
น้องเหม็นค่ะสบายดีน้องเหม็นน้องเหม็น สบายดีป้าลุงสบายดีน้องเหม็นดูน้องเหม็นสบายดีป้าลุงดู <laughs> น้องเหม็น เหม็น บอกหวยบ่ถึงเหม็นเลย ตะกี้บอกหวยถึงน้องหอมพอถูกหวยบอกหวยไม่ถูกน้องเหม็น น้องเหม็นน้องเหม็น
เหม็น
น่าละพี่น้องอยู่ดีพี่แห้งสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อลาละปลาลุงพี่ค่ำ
เหม็น สบายดีป่าลุง
ไปปลาลุงอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อปลาละแม่ขี้คำให้พรปลาลุงดู
จะไปเลยเด้อป่าลุงขอให้ป่าลุงอยู่ที่แม่แห้งสุขภาพแข็งแรง
พอแล้วไหม
หัวใจบอกใจเริ่มรวยเริ่มรวยไป
จ้าสบายดีพี่น้อง